ไม่มีใครล่วงรู้ว่าคืนนี้จะมีการลักพาตัวเจ้าสาว เสียงลมกระซิบเรื่องราว ตำนานดินแดนแห่งไฟ ความลับใต้พื้นทราย ที่ใครต่างหมายปองสัมปทานน้ำมัน เจ้าสาวที่ไม่ใช่เจ้าสาว เมื่อน้องสาวก้าวสู่พิธีแทนพี่ และชายผู้มีเนตรอำพันฉีกทุกกฎราชสำนัก ถ้าเลือดคอนินนี้มีไว้เพื่อรักเธอ ฉันจะใช้มันทั้งชีวิต แผนการ ความรัก อำนาจ และความลับใต้ผืนทราย และสายลมแห่งโชคชะตา ได้พัดพาให้ทุกอย่าง เปลี่ยนไปตลอดกาล นิยายรักทะเลทรายที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปี ล่ารักใต้เงาทราย พร้อมให้คุณอ่านฟินไปกับความรักของซัลมานและขอบฟ้า ดาวน์โหลดได้ที่ เมฟ รีดอะไร ธันวลัย